ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ่ะ
ทางไหนโอ้โห
นี่พุ่งมาทางนี้เมื่อกี้เขาขึ้นผ่านผิดมาขึ้น สวนต้นน้ำมา ใกล้ถึงหรือยังฮะลูกก็ ไหวบ้ากุ้งกิ้งชูมือหน่อย ชูมือหน่อยแล้วสู้ตายหน่อย โอเค มามือมามือมา
โอ้ยอย่าเพิ่ง
สู้ตายหน่อยนึง
มันหนูเปื้อนเลยอ่ะ
สู้ตายหน่อย สู้ตายค่ะ เอาก็พาขึ้นไป นี่คือบันไดนะคะเราใกล้จะถึงชั้น7กันแล้ว
โอเค
สูบบุหรี่อ้อมความสวยไหวไหมคะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่เราไปด้วยกันเลย โอ้ย เหนื่อยมากมาย หิวข้าวด้วย หิวน้ำอีกตั้งหาก
ตอนเนี้ยถ้ายังไม่กินอะไรเข้าไปไม่เท่าไหร่หรอกถ้ากินปุ๊บโอ้โหสุดยอดแน่ๆเลย
โอ้ย โอ้ย อันนี้ โอ้ยอันนี้ก็สวยมากเลยอ่ะ รู้สึกหนาวไหมคะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เนาะ ยังไม่มีความรู้สึกหนาวรู้สึกเหนื่อยเนี่ย นะขึ้นอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเราก็จะเป็นผู้พิชิตเอราวัณกันแล้วนะคะตาม DJ. อุ้มอิ่มมาอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงเราก็จะเป็นผู้พิชิตแล้วค่ะว้ายหัวจะทิ่มค่ะ ไอ้ก้อนค่ะอยู่ค่ะตาม DJ. อุ้มอิ่มมา ตามเลยนะคะ ว้ายหัวจะทิ่ม มาเลยค่ะ ช่างกล้องเอามือมา เอามือมาด้วยค่ะ ขึ้นมาป่ะนะ อ๋อ อันนี้ อะไรเนี่ย นี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นไปชั้น7แล้วกัน เหนื่อยมันย้ายไม่ถูก มาแล้ว ตามมันเลย